ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
ฝ่ายหญิงนี่ฝ่ายผู้หญิงนี่ เช่นวาลีของผู้หญิง หรือตัวผู้หญิงเองเนี่ย มีบางไหมนะที่ไปทำการสู่ขอฝ่ายชาย นะฮุกมเกี่ยวกับวาลีฝ่ายหญิงหรือตัวแทนจากฝ่ายผู้หญิงนี้พี่น้อง ไปสู่ขอทำการคิดตะบะทำการคิดตะบะ ขอผู้ชายมีมั่งไหมนะฮุกมหลักการศาสนานี่ว่าพรือมัง เนี่ย นั่นสืบเนื่องจากประเด็นคำถามดังกล่าวพี่น้องคือเหตุการณ์บ้านเราที่พี่น้องพบเห็นอยู่มากเนี่ยเอาเช่น มีผู้ชายที่เรียนจบมาพี่น้องนะไปเรียนปนหลายๆปีเป็นผู้ที่มีความรู้เป็นผู้ที่เป็นผู้ที่อาลิม กับฝ่ายหญิงนะที่เขาพูดกันว่าเอายกลูกสาวให้ที่ว่านี้พี่น้องนะตัวแทนจากฝ่ายหญิงวาลีไปสู่ขอผู้ชายเลยคิดตะบะ หรือบางคนจบนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เนี่ยมัดได้จบกุรอาน30ยุยจบฮาฟิซ วาลีฝ่ายหญิงตัวแทนฝ่ายหญิง ไปสู่ขอคิตบะนะผู้ชายดังกล่าว หรือบางคนพี่น้องว่าจบมาจากประเทศนั้นประเทศโน้นประเทศนี้ ฝ่ายหญิงนะวาลีเองหรือตัวแทนฝ่ายหญิงไปทำการสู่ขอคิตบะขอผู้ชายเลย นั่นไอการที่ผู้หญิงไปสู่ขอผู้ชายนี้พี่น้องมีหุกมว่าอย่างไรบ้างตามหลักการศาสนาตามหลักชะรอ เนาะดังนั้น ในประเด็นดังกล่าวนี้พี่น้อง เนาะ มีสุนัตมั้งไหม เนาะสุนัตให้วาลีฝ่ายหญิง คำตอบของประเด็นดังกล่าวพี่น้อง สุนัตให้วาลีฝ่ายหญิงหรือ ตัวของผู้หญิงเองพี่น้อง เนี่ยทำการสู่ขอทำการคิตบะทำการมันกับผู้ชาย เนาะ แต่ตัววาลีเองไปทับทามไปสู่ขอก็ไม่มีปัญหาพี่น้องแต่คำว่าตัวของผู้หญิงเองเนี่ย ผู้หญิงอาจจะมีตัวแทนทาบทามให้ใครสักคนคนหนึ่งคนใด ไปทำการ สู่ขอผู้ชายอันนี้สุนัตอายไปขอผู้ชาย แต่ผู้ชายไหนพี่น้องชาวบ้าผู้ชายซึ่งเป็นคนที่ดีเป็นคนที่อาเลมเป็นคนที่ประเสริฐตามหลักการศาสนาอันนี้สุนัตอายผู้หญิงและฝ่ายหญิง ไปสู่ขอผู้ชายเสียโดยซ้ำนี่ แสดงว่าถูกต้องแล้วพี่น้องนะเหมือนดังอาดัตนะบ้านเราที่ได้ยึดถือปฏิบัติและทำกันมา บางคนว่าเบอร์ถูกลู่ฝ่ายหญิงนั้นนะเขาไปขอผู้ชายนะไปทับทามติดต่อไปสู่ขอไปมัน ไปตกลงนะนี่ก็ถือว่าถูกต้องในหลักการฮุกกลมของศาสนาเพราะสุนัตเสียโดยซ้ำ นี่ เอาพอหลังจากนั้นพี่น้องครับ ผู้ชายคนนั้นถูกสู่ขอแหละ วาลีฝ่ายหญิงหรือตัวแทนฝ่ายผู้หญิงเนี่ยไปสู่ขอเลยไปคิตบะห์เลย ดังนั้นผู้ชายที่ถูกสู่ขอถูกคิตบะห์แล้วเนี่ย นะและเขาก็ตอบรับการสู่ขอการมันดังกล่าวเลย ฝ่ายชายก็มีการตกลงกับวาลีฝ่ายหญิงวาลีฝ่ายหญิงไปสู่ขอเจ้าบ่าวฝ่ายชายก็โอเคพี่น้องตอบตกลงเรียบร้อย นี่ ขณะเดียวกันผู้หญิง ที่ไปสู่ขอฝ่ายชายเนี่ย ไปสู่ขอหรือไปมันฝ่ายชายเนี่ย เป็นบุคคลที่สี่พอดี สมมติถ้าผู้ชายคนนั้นมีภรรยาคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามแล้วพี่นะ ผู้หญิงคนนี้ เป็นบุคคลที่สี่ที่ไปสู่ขอพอดีเป๊ะ นั่นคือหนึ่งกรณี หรือว่าผู้ชายคนนั้นต้องการแค่เพียงภรรยาคนเดียว หรือสองในกรณีที่ผู้ชายคนนั้นพี่น้องต้องการแค่เพียงภรรยาคนเดียว จุดประสงค์ป่าไม้ของเขาชัดเจนต้องการแค่เพียงภรรยาคนเดียว เพราะฉะนั้นตั้งสองกรณีนี้พี่น้องหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นที่ถูกผู้หญิงคนนั้นไปสู่ขอเนี่ยเป็นผู้หญิงคนที่สี่ครบพอดีแล้ว สองหรือหมายฝ่ายชาวผู้ชายหรือชาวบ่าวเนี่ย ต้องการภรรยาแค่เพียงคนเดียว เมื่อหลังจากที่ตอบตกลงฝ่ายหญิงในการมันในการสู่ขอเรียบร้อยแล้วนี้ ดังนั้นแน่นอนฮารัมบนผู้หญิงคนอื่นๆพี่น้อง ไปทำการสู่ขอซ้ำลาวไปขอผู้ชายนั้นซ้ำลาวอันนี้ถือว่าฮารัม ไม่อนุญาตตามหลักการศาสนาเลย นี่เหมือนกับว่าผู้หญิงอีกคนหนึ่งฝ่ายหญิงอีกคนหนึ่งพี่น้องรู้ข่าวว่า วาลีฝ่ายหญิงหรือตัวแทนฝ่ายหญิงคนนั้นไปสู่ขอเจ้าบ่าวผู้ชายนั้นซะแล้วก็ตอบตกลงแล้ว เพราะฉะนั้นฮารัมผู้หญิงคนอื่นๆพี่น้องที่จะไปสู่ขอคิตบะผู้ชายคนนั้นล่ะ เนี่ยเหมือนกันเลยครับ ฝ่ายผู้ชายเทไปสู่ขอผู้หญิงแล้วตอบตกลงกันแล้วก็ฮารัมบนผู้ชายอื่นๆ ไปสู่ขอซ้ำลาวไอ้นี่ไม่ได้ นี่ก็เช่นเดียวกันพี่น้อง เนี่ยบางคนในหลักการตรงนี้พี่น้อง บางส่วนพี่น้องชาวบ้านเรายัง ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงนึกว่าเกี่ยวกับเฉพาะผู้ชายดอกพี่นะผู้ชายไปขอผู้หญิงดอก จริงๆเลยก็เหมือนกัน เนี่ยผู้หญิงคนนั้น ไปสู่ขอฝ่ายชาย ตอบตกลงเรียบร้อย เนี่ย ผู้หญิงคนอื่นที่จะยื่นข้อเสนอ มีอะไรที่ ยื่นข้อเสนอกับฝ่ายชาย ไม่ว่าทางด้านทรัพย์สินนะทางด้านความสวยงามทางด้านยศตำแหน่งเพื่อต้องการที่จะให้ผู้ชายคนนั้นนั้น มาแต่งงานกับเขาเนี่ยอันนี้ถือว่าฮารัม นะไม่อนุญาตเช่นเดียวกัน ก็ได้เป็นการไปคิตบะไปสู่ข้อลงบนการสู่ข้อของผู้อื่นอันนี้ชะเราะห์ไม่อนุญาตถือว่าฮารัม เนาะสาเหตุก็คือเนื่องจากสร้างความอีซาพี่น้อง สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับผู้อื่น เหมือนที่ถูกระบุกล่าวในหนังสือนิฮายะตุลมุฮตาดเล่มที่6หน้าที่205พี่น้อง เนี่ยบอกว่า วะยุสตะฮับบุคิตบะตุอะฮลิลฟัฎลิมินัรริจาลิ มิมมันคุติบะ สูนั้นให้ไปคิตบะ ไปสู่ขอ อะฮลิลฟัฎลิมินัรริจาล บรรดาผู้ที่ประเสริฐ บรรดาผู้ที่อาลิม บรรดาผู้ที่มีอิลมูวิชาความรู้ จากบรรดาผู้ชายต่างหลายสุนัตอายวาลีหรือฝ่ายผู้หญิงไปสู่ขอ เนี่ย ฟามันคูตีบะวะอาจาบะ มุสลิมว่า ผู้ชายคนใดก็ตามที่ถูกสู่ขอแล้ว วะอาจาบะเลยเขาตอบรับแล้ว เนี่ย การสู่ขอดังกล่าว วานานคณะเดียวกันวันข้อตีบาตุ มุกัมมิลาตุลลิลอาดาดิชชะรอียี ขณะเดียวกันผู้หญิงที่ไปสู่ขอฝ่ายหญิงนี่เป็นเนาะ ครบถ้วนสมบูรณ์พอดีจากจำนวน4คนตามภรรยาเทชะโรอนุญาตให้ครอบครองได้ถึง4คนครบพอดี เอาลัมยุริดอิลลาวาฮิดาตันหรือไม่ก็ฝ่ายผู้ชายพี่น้องต้องการแค่เพียงภรรยาคนเดียวเนี่ย เลขาได้สู่ขอผู้ชายแล้วเลขาฝ่ายชายได้ตอบตกลงแล้ว พันนี้พี่น้องยาว่ามันฮารูมาอาลัมรออาเตนซานียาเตน คิตบาตูฮูบิชูรูติซาบิกอตี นี่แน่นอนฮารัมบนผู้หญิงคนที่สอง นะฮารัมบนนาง ไปสู่ข้อผู้ชายดังกล่าวพร้อมด้วยกับเหมือนเคยที่ผ่านมานะซึ่งผมอธิบายไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้ว เนี่ยเกี่ยวกับกรณีที่ ผู้ชายไปสู่ข้อผู้หญิง ฟาอิลลัม ยักมูลิลอาดาดูวะลาอารอดาอัลอิกติซอรออาลาวาฮิดาติน แต่ถ้าหากว่า หนึ่งกรณีที่ผู้ชายมีภรรยาแก่หนึ่งหรือสองหรือสามยังไม่ครบสี่นี่ ขณะเดียวกันผู้ชายคนนั้นต้องการภรรยาเพิ่ม หรือวะลาอารอดัลอิกติซอรออาลาวาฮิดาติน ขณะเดียวกันเขาผู้ชายคนนี้ไม่ต้องการที่จะจำกัดเอาเฉพาะเพียงภรรยาคนเดียวนี่ ถ้าผู้ชายคนนั้นยังเปิดโอกาสหรือยังต้องการจะเอาสองเอาสามเอาสี่นี่ ฟะลาฮุรมาตะมุตตะลากอนนะหรืออิมกานินยัมอีอันนี้ถือว่าไม่ฮารามเช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้น นะในประเด็นปัญหาดังกล่าวนี้พี่น้องก็คือไปคลายปมข้อสงสัยที่พี่น้องสงสัยว่า มีบางไหมมีกันหรือนะฝ่ายผู้ชายไอ้ฝ่ายผู้หญิงนี่ ไปสู่ก็ผู้ชาย เนี่ยทั้งหมดพี่น้องก็คือคำตอบที่ผมเรียนอธิบายชี้แจงพ่อแม่พี่น้องเนาะวัลลอฮุอาลัม นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาก็เราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสม ยีสมัน คุณภาพเหนือราคา ต้องมีดตรา 81 เท่านั้น